ละเบิงหญิงแต่ละคนแต่ละคอมเมนต์ พวกเธอเป็นโรคจิตบ่ ให้ฉันรำมวยก่อนเลิกงาน แล้วก็สิมาให้ฉันฟงฉันฟ้อนต่อหน้าสาธารณชนหลายๆ อู้ มันเป็นตาอยากอายเด้สู เห็นว่าบ้าย่องก็บ่ได้เฮ็ดนำคนหลายปานนั้นดอก แต่ว่าระหว่างสแกนบัตรก็มีแต่คนกันเองเนาะ เอาจักหน่อยก่อนซั่น <laughs> ที่เต้นนี่ก็บ่ได้เฮ็ดตามพวกเธอเด้ ดีใจว่า 5 โมงแล้วได้เลิกงานแล้วค่ะ เอฟซีก็สิว่าเนาะ คำว่าบ่เฮ็ดของเจ้าน่ะเฮ็ดนำเอฟซีตลอด เจ้าอย่ามาแถว่าติ <laughs> หลังจากนั้นกลับมาฮอด 5 โมงแลง ก็มีน้องเอฟซีผู้นี้ถามเนาะ ยาย ฮาวตากผ้าเจ้าเอามาแต่ไส มันคือไฮโซ มันคือเลิศแท้ หญิง ฉันเอามาจากน้องจุฬามาไว แต่ว่าจุฬามาไวก็ไปขอนำอาลีอีกทีหนึ่ง งงบ่ <laughs> เอา ก็บ้านญาติพี่น้องอาลีเพิ่นมีกอไผ่ แล้วฮาวตากผ้าที่ซื้อในหนงในเน็ต มันก็บ่ดีส่ำฮาวตากผ้าใหม่ดอกค่ะ บอกเลยตากผ้าเปียกๆหนักๆ แข็งแรงดีคือหยังเด้อ จากนั้นก็สิไปหาหุงข้าวหุงปลาไว้ แล้วฟักหอมเคิ่งหนึ่งที่เหลือจากเฮ็ดแกงอ่อมนั่นล่ะ ก็เอามาจากแม่แฝดช่องง่ายๆสไตล์โบเบลนั่นล่ะ หญิงเอ้ย เปิดเพจมาลงคลิปประมาณเกือบ 600 EP เมนูที่ฉันบ่ถนัด บ่คิดสิเฮ็ด แล้วก็บ่อยากเฮ็ดพร้อมก็คือต้มจืดค่ะ <laughs> แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะสู ฟักมันเหลือแหม จักมันสิเฮ็ดเมนูอีหยังได้อีกเนาะ อ่อมก็เฮ็ดไปแล้ว ฉันก็เลยสิมาลอกการบ้านช่องช่องหนึ่งก็คือจุฬามาไวนั่นล่ะค่ะ เห็นนางเฮ็ดลง <laughs> มื้อนี้เบิดมื้อก็นั่งถามสูตรสอสูตรน้องมันเบิดมื้อเด้ เนี่ย บอกแล้วเซียนเฮ็ดกับข้าวมักสิมาตายน้ำตื้น มักสิมาเฮ็ดเมนูแบบว่าอีหยังง่ายๆล้มเหลวจั่งซี้ล่ะหญิง แต่ว่ามื้อนี้ต้มจืดสิออกมาเป็นจั่งใด พวกเธอมาเฮ็ดซอยฉันเด้อ <laughs> อันดับแรกก็เอาซี่โครงหมูที่เหลือจากการเฮ็ดอ่อมมื้อนั้นน่ะล่ะ เอามาขยำเกลือล้างหลายๆน้ำเพื่อดับคาว เสร็จแล้วก็สิเอาผักยางตางหญ้าไปทำการล้าง ผักกับล้างมันรวมกันในน้ำเดียวกันโลด มันเปลืองน้ำ <laughs> แล้วก็สิมาหั่นบักฟักเป็นตอนโคโลเคเลไว้ เสร็จแล้วก็สิฮากผักชีนั่นล่ะที่มันเหลืออยู่ฮากเดียวน่ะ เอามาทุบๆ แล้วก็เตรียมครก ใส่พริกไทยลงไปโขลก โขลกพริกไทยแล้วแล้ว เฮาก็สิโขลกกระเทียมลงไปพร้อมกัน จากนั้นก็ตั้งหม้อใส่แก๊ส เว้าถืกบ่ แล้วก็ค้างน้ำ แล้วก็สิใส่สามเกลอที่เฮาทุบเฮาตำไว้ว่าหั่นน่ะลงไป แล้วก็สิใส่รสดีที่มันเกือบสิเบิดอายุนั่นล่ะลงไปนำ เป็นหยังคือว่ามันเบิดอายุแล้วติ พู้นเหลืองจนไปทางเขียวแล้ว <laughs> จากนั้นหญิงบอกก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอ กลับมาฮอดห้องมาถามฉันว่าฉันเฮ็ดหยัง ฉันก็เลยบอกต้มจืด นางว่าใดฮู้บ่ เอาแนวฉันอยากคือเป็นลาบงัว ฉันก็เทศน์ให้สามกัณฑ์พู้นแหล้ว สูนเว้ย <laughs> ก็เลยหยุมหัวกันอย่างที่เห็นนั่นล่ะค่ะ พอแต่น้ำเดือดแล้ว เฮาก็สิใส่ซี่โครงหมูลงไป แล้วเฮาก็สิมาปรุงรส ปรุงรสฉันก็สิใส่ซีอิ๊วขาว ใส่รสดี ใส่ผงโมโน่ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียว จากนั้นเฮาก็สิใส่บักฟักหอมของเฮาลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาไว้ รอจนบักฟักมันสุก ก็สิกะว่ามันใสพู้นละ จากนั้นก็สิใส่ผักชีที่มันเหลือต้นเดียวน่ะลงไป หญิงเอ้ย พอแต่เฮ็ดแล้วแล้ว ฉันคือล้มเหลวแท้สู ฉันมีเห็ดหอมแม่ย่าฉันห่อให้ตั้งแต่มื้องานน้องจอยบักหลายหนึ่ง กะซ่าง เอามาแช่น้ำ ต้มใส่ใหม่ก็ได้ตั๊ว เอฟซีก็สิว่าเนาะ โอ้ย ยาย สมชื่อว่าเจ้าบ่เคยเฮ็ดอีหลีเนาะ ต้มจืด จะเป็นอุจุอาจะ <laughs> สูบอกแล้ว เมนูนี้เป็นเมนูที่ฉันบ่คิดอยากเฮ็ดแล้วก็บ่ถนัดอีหลี แต่ว่าสีสันมันก็ได้อยู่นะว่าไป หญิง ฉันสิบอกว่าต้มจืดสมัยแต่กี้ที่แม่เจนี่ให้กิน ลาวสิมักต้มจืดแล้วก็คู่กับน้ำพริกกะปิ พอฉันนึกถึงความหลังในเยาว์วัยแล้ว ฉันก็สิมาเฮ็ดเมนูแบบว่าระลึกความหลังจังซี้นะ ก็สิตำน้ำพริกกะปินำค่ะ มึงเถาะ ผู้ใดมันซื้อลาบงัวมา ฉันสิบังคับมันกินกับข้าวเจ้า <laughs> จังใดว่าจังซั่นหญิง ฉันถามว่าเธอคิดอยากตอนใดนี่ เธอคือบ่พิมพ์บอกฉันตอนอยู่โรงงาน นางว่าใดฮู้บ่ ระหว่างนั่งรถรับส่งมา ฉันเบิ่งในคลิป ฉันเห็นแล้วมันเป็นตาแซ่บ ฉันเลยคิดอยากว่าซั่น เอ้า แบบนี้ก็ได้ติหญิง แล้วคนคิดเตรียมเฮ็ดแนวอยากแนวกิน เตรียมเฮ็ดเมนูได้แล้วไม่เอา กะอย่า ให้มันกินลาบงัวกับข้าวเจ้านั่นล่ะ แดงจึ่งขึ่งโลด <laughs> ตำน้ำพริกกะปิแล้วแล้ว ก็สิเอาหน่อไม้ถุงพันปีของเฮามาแกะแล้วก็ไปต้มไว้ และนี่ปลาทูที่ทอดไว้แล้วตั้งแต่มื้อหึงบู ก็เอามาอุ่นทอดใหม่อีกรอบค่ะ แล้วเบิ่งจนว่าแข็งแล้ว นี่ผู้บ่าวหน้าเอนโตดีของพวกเธอ ตอนแรกมันว่าใดฮู้บ่ คือสิไปหาซื้อเนื้อมาลาบเองว่า ฉันเลยว่าพอๆ แต่แนวกินอยู่นี่ก็เฮ็ดหลายแล้ว คันอยากกินเธอก็ไปหาซื้อลาบสำเร็จมากินโลด นางก็เลยแว่นมอเตอร์ไซค์ไปนั่นล่ะ ระหว่างที่ไปรอลาบเพิ่นก็ไปแวะคุยกับเมียหลวงเพิ่นดิ ส้มโอนะ กับข้าวเขาสองเฒ่าในแลงนี้ก็เลยสิบานปลายสามอย่างสี่อย่างพุ้นสู ก็สิมีต้มจืดแบบอุจุอาจะ คิดว่าสิเฮ็ดครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวค่ะ บ่เฮ็ดอีกแล้ว <laughs> แล้วก็สิมีลาบงัวสำเร็จที่ก้อนแก้วก้อนคำซื้อมา แล้วก็น้ำพริกกะปิ แล้วก็ปลาทูทอดแค่นั้นล่ะ ผักกินกับก็สิมีแค่สลัด แล้วก็หน่อไม้ต้ม เนี่ยหญิงเอ้ย ฉันบอกแล้ว ฉันเฮ็ดแนวกินมาเป็น 10 20 30 อย่าง แฮ่งแนวกินอีสานบ้านเฮานะ มึงมาโลด ถึงว่าแนวกินไทยๆที่ฉันบ่ถนัด ฉันก็ยังอุจุอาจาเฮ็ดได้ แต่ว่าต้มจืดนี่หญิง ฉันเฮ็ดนะ ฉันยืนเอนข้าวเปี้ยงว่าซั่น ฉันเก่งสู <laughs> หลายคนก็อาจสิบอกว่ายาย เมนูต้มจืดเป็นเมนูที่ง่ายที่สุดแล้วเด้ ก็นั่นล่ะ ฉันบอกแล้ว เซียนเฮ็ดกับข้าวมันมักสิมาตายน้ำตื้น หญิงก็ซ่างแล้ว มันง่ายสำหรับพวกเธอ แต่สำหรับฉันมันยากแหมสู มันเป็นเมนูที่ฉันบ่คิดสิเฮ็ดเลยเด้ <laughs> แต่ว่าพอก้อนแก้วก้อนคำได้ซดได้ซิมเข้าไป เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ เอ้า รสชาติคือจั่งร้านนั้นที่ซื้ออยู่ตลาดเลย อีนี่ก็ดีใจแล้วก็บอกว่า เอ้า แล้วร้านนั้นเขาเฮ็ดแซ่บบ่ นางหันมาบอกฉันแล้วก็ส่ายหัว ฮือ <laughs> หญิง เอาจริงๆ ขนาดบ่แซ่บเด้นี่ เธอเบิ่ง เบิดถ้วยค่ะ